สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับน้องหลาวเงินเมืองยางค่ะ อืม วันนี้ก็น้องหลาวเงินก็คืออยู่บ้านอีกเช่นเคยค่ะ เออ ก็ไม่ได้ไปไหนเลยนะคะ อยู่แต่บ้าน ไม่ได้ออกไปเที่ยวไหนเลย <laughs> ถึงแม้อยากจะออกไปเท่าไหร่ก็ไม่ได้ออกไปนะคะ ไม่ได้ออกไป <laughs> เพราะว่าต้องอยู่ดูแลคุณย่านะคะ ไม่มีใครดูแล เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เขาก็ออกไปทำงานของเขา แล้วก็แบบ อืม เราก็น้องหลาวเงินไม่มีที่ไป ไม่ได้ไปไหนอยู่แล้วไง ก็เลยต้อง อยู่บ้านรอเฝ้าคุณย่านะคะ คือ ไปไหนไม่ได้เลยค่ะ ห่างกันไม่ได้ อ๋อ ห่างไม่ได้ไม่คือหมายถึงแบบว่า เออ ต้องเฝ้าอยู่ตลอดเวลา เออ ต้องเฝ้าอยู่ตลอดเวลาเลย แบบไปไหนไม่ได้ แค่ออกไปอะไรที่นี่แป๊บเดียวก็แบบ เอ้ย พอแบบ พอตอนเราเฝ้าอ่ะไม่เป็นไร พอเราแบบไปทำนู่นทำนี่แป๊บนึงอะไรเงี้ย เริ่มเป็นเนี่ย เออ ก็เป็นอีก เออ ไม่สบายนะคะ เมื่อวานก็พาไป อ่า ฉีดยา เอ่อ ใส่ยาอะไรต่างๆเสร็จแล้ว แล้วก็วันนี้รู้บอกว่าเห็นบอกว่า เออ สบายดีขึ้น ดีขึ้นบ้างนะคะ ดีขึ้นบ้าง แต่ก็ไม่ได้ดีขึ้นขนาดนั้น ดีขึ้นบ้างนะคะ อืม ก็วันนี้อยู่บ้านค่ะ อยู่บ้านนะคะ แล้วก็จะมา อัปเดตให้ทุกคน ไม่อัปเดตสิ ก็คือ ไม่ได้ออกไปถ่ายคลิปไง เดี๋ยวทุกคนจะหาว่าน้องหลาวมันไปไหนนะอะไรเงี้ย เออ ก็เลย เออ สั้นๆอยู่บ้านนะคะ คลิปสั้นๆอยู่บ้านเลย ไม่ได้มีอะไรมากมายนะคะ แล้วก็ไม่มีอะไร แล้วก็จะมี มีแค่น้องหลาวเงินนะคะ อืม วันนี้ก็ยังไม่ได้กินข้าวเช้าค่ะ เราจะมากินข้าวเช้าด้วยกันทำกับข้าวนะคะ อืม วันนี้น้องหลาวจะทำกับข้าวค่ะ คือทำอะไร เมนูอะไรนะ คืออยากกินมากๆเลยเมนูนี้อ่ะ อยากกินมานานละ แต่ว่าไม่ เอ่อ ทำไม่เป็น แล้วก็ตอนนี้คุณแม่ก็คือซื้อ ซื้อมาให้ละ นั่นก็คือผัดเผ็ดนะคะ อืม นั่นแหละ ผัดเผ็ด ผัดเผ็ดกุ้งนะคะ เพราะน้องหลาวอยากกินอะไรที่เผ็ดๆนะคะ ตอนนี้อยากกินอะไรเผ็ดๆแซ่บๆนะ แต่ก็เลยยังไม่ได้กินข้าวก็จะเลือกกิน เอ่อ ผัดเผ็ดกุ้ง ผัดเผ็ดกุ้งนะคะ ซึ่ง อ่า อาหารไทยถูกไหมคะ เออ อาหารไทย วันนี้น้องเงินจะมากินอาหารไทยอีกแล้วค่ะ ก็ผัดเผ็ดกุ้งอะไม่ได้แบบกินไม่เคยกินนะคะ เคยกินแล้วหลายรอบแล้วนะคะ ก็คือตอนไปเชียงตุงก็จะกินผัดเผ็ดกุ้ง ไป ท่าขี้เหล็ก ไปร้านพี่เหมย เออ ไปร้านพี่เหมยแล้วก็ไปกิน ไปกินผัดเผ็ดกุ้งนะ โอ้ยรีบพูดไปไหน <laughs> อย่างกระแลบเลย อ่าก็กินผัดเผ็ดผัดเผ็ดกุ้งนะคะ วันนี้ก็อยากกินผัดเผ็ดกุ้งฝีมือตัวเองค่ะ ซึ่งก่อนหน้านั้นเคยกินแต่ว่าเคยกินแต่ฝีมือคนอื่นนะคะ ฝีมืออ่าในร้านเชฟเขา ตอนนี้เราจะเป็นเชฟตัวเองนะ <laughs> ด้วยการทำผัดเผ็ดกุ้งกินเองเลยค่ะ ทำเองกินเองนะคะ นักเลงพอค่ะ <laughs> ไม่อร่อยก็ต้องกินนะคะ เพราะตัวเองทำค่ะ ไม่ได้เป็นไม่ได้ใครทำนะคะ อืม ก็แบบผัดเผ็ดกุ้งอะไม่ได้มันไม่ได้มีอะไรยากมั้งคิดว่านะ <laughs> ก็คือมันมีแบบว่าคุณแม่ไปซื้อพริก ผัดเผ็ดอะเผ็ดอะไรเขาเรียกอะไรอะพริก พริกอะที่เขาทำสำเร็จรูปมาแล้วอะอืมทำสำเร็จรูปมาให้แล้วนะเราก็แค่ใส่พริกนั้นแล้วก็ใส่เอ่อ ใส่ผักหรือว่าใส่อะไรใส่กุ้งใส่อะไรต่างๆแค่นี้เองนะคะก็เลยรู้สึกว่าอืมมันไม่ได้ยากหรอก มันไม่ได้ยากหรอกนะคะ มันไม่เกินแบบว่าความสามารถของน้องหลาวเงินไปได้ไง <laughs> ก็เลยจะทำกินนะคะวันนี้อืมไปดูกันค่ะว่าน้องหลาวเงินจะทำสำเร็จไหมหรือว่าจะอร่อยไหมหรือว่าไม่อร่อยนะคะถ้าอร่อยน้องหลาวเงินทำขายเลยอืม <laughs> โอเคค่ะไปดูค่ะ
ตองเอาจอกไปไหนล่ะตองมันน้ำซีเตือก่อน
ยี่มา อืม อืม นี่อันนี้ก็จะเป็นวัตถุดิบของเรานะคะที่เตรียมไว้น้องเราเตรียมไว้เองจะมีกระเทียมแล้วก็อุ้ยแมลงวันเยอะมากช่วงนี้แล้วก็จะมีหอมแดงมีอันนี้ถั่ว
เกินกันเลยเกินเสียตังค์เสียแล้วว่ะ
ไม่ได้ไม่ใช่ถั่วฝักยาวนะจริงๆมันเป็นถั่วอะไรไม่รู้พูดไม่เป็นอะทางนี้เขาเรียกถั่วผางนะคะ
มันใส่เกลือลงไปก่อนว่ะ
อันนี้จะเป็นใบมะกรูดแล้วก็มีพริก ด้วยแล้วก็มีกุ้งนะคะ นี่ เดี๋ยวลองทำกันเลย ตอนนี้ลงพริกกับกระเทียม แล้วก็หอมแดงนะคะ ลงไปแล้วมีใบมะกรูดลงไป อันหนึ่งด้วย อืมผัดให้หอมนะคะ ใส่พริกสำเร็จรูป ใช่ไหม
อืม
สำเร็จรูป บีบี
ใส่น้ำนิดนึง ใส่
ใส่ถั่วใบมะกรูด
แล้วก็ใส่หอมแดง
แล้วก็กุ้ง อ๋อ
Williamson.
ตอนนี้เนี่ย มันจะเป็นพริกแบบเป็นซองแบบนี้มาเลยอะ แม่น้อยว่ะพริกแกงเผ็ดเอ้ยพริกแกงเผ็ด พริกแกงเผ็ดนะคะ
ผัดเผ็ด พริกผัดเผ็ด
ก็เป็นแจ่มไว้พริกแกงเผ็ดอีไหน
เออใจ
เอ้าอะไร มันก็
เดี๋ยวทางฟังเผ็ดอย่าง
แม่ แม่น้อยนะคะ อ่าคนที่ผลิตไม่ใช่ <laughs> แม่น้อยแล้วก็ ตาแม่น้อยว่ะตาแม่น้อย นี่ ออกจากไทยเลย ของไทยเหมือนกันนะคะ นี่ตักเข้ามาละแล้วก็ราดบนข้าวเลยอืมน่าทานไหมเอ่ย นี่เสร็จแล้ว น่ากินไหมเอ่ย <laughs> ทีนี้อยู่บนบ้านนะคะ กินข้าวข้างบนบ้านเพราะว่า คุณย่านอนอยู่นะ มาเฝ้า กินด้วยกันเลยกินข้าวกินข้าวเช้ากับน้องหลาวเงินค่ะเพราะว่านี่คือข้าวเช้าของเราของน้องนะคะ กินข้าวสายมาก อืม อร่อย พอรู้รสชาติอยู่แล้วนะคะเมื่อกี้ เมื่อกี้ไปเมื่อกี้ตอนเราผัดอะเราก็ชิมดูแล้ว ว่าอะไรขาดหรือไม่ขาดนะคะ อร่อยอร่อยมาก ใครอยากกินฝีมือน้องหลาวเงินบ้าง อืม อืมกุ้งมันโตๆเลย คือคุณแม่ซื้อจากเชียงตุงมาค่ะตอนคุณแม่ไปเชียงตุงแล้วซื้อกลับมา อืม ตั้งแต่น้องหลาวเงินทำ YouTube มานี่เริ่มกินอะไรเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะ ลองกินอะไรแบบ จากที่ไม่อยากกินก็ลองกิน อืม ผัดเผ็ดนี่ เริ่มจะชอบอาหารไทยเยอะขึ้นเยอะขึ้นแล้วนะอาหารไทยนี่รู้สึกว่าตุกถูกปากทุกคนเลยอ่ะอืมทำไมมันอร่อยก็ไม่รู้ น้องหลาวเงินชอบอาหารไทยขนมไทยแต่ไม่รู้ว่าเอ่อคนไทยจะชอบ อาหาร อาหารแบบว่า อาหารไทยใหญ่หรือว่าขนมไทยใหญ่บ้างไหมเนาะ อยากรู้อ่ะ <laughs> ทุกคนเคยกินถั่วเน่าไหม ทุกคนชอบกินถั่วเน่าไหม ถั่วเน่าชอบไหม ถ้าถั่วเน่าคือ คือไทยใหญ่เลยนะคะ ถ้าชอบก็คือแบบ อืม อาหารไทยใหญ่ก็ถูกปากคนไทยอยู่ไหมเนี่ย อยู่ อยู่นะเนี่ย <laughs> อืม คำโตๆไปแล้ว แมลงวันเยอะช่วงนี้ วันๆน้องหลาวก็คืออยู่แต่บ้านแบบนี้เลยนะ อยู่แบบนี้เลย แบบนี้เลย ไปไหนไม่ได้ อยู่บ้าน อยากกินอะไรก็กิน อยากนอนก็นอน แค่นี้เองนะคะ แต่แค่ ไม่ได้ออกไปไหน <laughs> อืม เมื่อวานไปเห็นเพจหนึ่งเขาลงแบบว่า เอ่อ เหมือนแบบเขาจะเปิดด่านแล้วงี้หรอ ใช่ไหมทุกคน คือเขาจะเปิด เปิดด่านแม่สายท่าขี้เหล็กแล้วหรอ อันนี้น้องหลังไม่รู้นะ คือแบบไปเห็นในเพจแล้วก็เขาแบบ เอ่อ หน้าด่านแม่สายอ่ะ เขาทำความสะอาด ถนนถูกไหมคะ อืม ไปเห็นในเพจเองแล้วก็แวบๆ แล้วก็ไปอ่านนิดนึงว่าแบบ อืม กำลังแบบ ประชุมกันเรื่องแบบว่า เออ จะเปิดด่านอะไรอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำความสะอาดด้วย ก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะ หรือว่าจะเปิดจริง <laughs> หรือว่าจะเปิดจริงนะคะ เปิดก็ดีนะคะ เปิดก็ดีอยู่ คุณย่าจะได้ ไปแม่สายนะคะ จะได้ไปกวด ไปตรวจ ไปตรวจที่ เมืองไทยดูว่า มันเป็นยังไงนะคะ คือรู้สึกว่ารักษา รักษาอยู่ที่นี่ก็ไปไปมามาเมืองยางจากเชียงตุงก็รู้สึกว่าแบบมันก็ มันดีขึ้นแบบแค่ช่วงนึง แล้วก็แบบกลับมาเป็นอีก เหมือนเดิมอยู่อะไรเงี้ย คือมันไม่ได้หายแบบ เอ่อ อะไรขนาดนั้นนะคะ แค่ช่วยให้แบบดีขึ้นแค่ ไม่กี่ชั่วโมงอะไรเงี้ย แล้วก็ กลับมาเป็นอีกอะไรเงี้ย อืม ก็เลยรู้สึก อืม ถ้าแบบเขาเปิดด่านก็ อยาก อยากจะให้ไป รักษาที่ไทยดู รักษา เออ รักษาที่เมืองไทยดูเนาะ อาจจะหายก็ได้ เพราะว่าแพทย์ไทยเก่งๆ <laughs> แพทย์ไทยเขาเก่งเก่งเก่งมากเลย คือเมื่อกี้น้องหลังมันถ่าย เอ้ย มัน มันถ่ายเป็นแนวตั้งไหม อืม คุณย่า คือเป็นอีก เป็นยังไงก็คือแบบมีอาการแบบว่า มัน จะเป็นหมากแก้วใช่ไหม แล้วมันจะแบบ มันเจ็บแล้วมันก็จะขึ้นขึ้นขึ้นมา แล้วก็จะตัวแบบจะร้อนหมดเลย ร้อนมากๆ แล้วก็ มันขึ้นมา ขึ้นขึ้นมาแล้วมันจะ เอ่อ ตรงคอเนี่ยมันจะแบบ มันมันเมื่อยอ่ะมันเมื่อยไปหมดเลยเมื่อยเมื่อยหมดเลยทั้งมือทั้งคอทั้งไหล่อะไรทุกอย่างหลัง เมื่อยหมดเลยนะคะแล้วเราต้องนวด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 แล้วก็พัด พัดพัดพัดให้มันแบบเย็นขึ้นอะไรเงี้ยอืมนวดนวดนวด เมื่อกี้ก็คุณแม่นวดนะคะเพราะน้องหลาวเงินอยู่บนบ้านก็เลยไม่ได้ลงไป พอลงไปก็คือดีขึ้นแล้ว มันต้องนวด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 แล้วมันรู้สึกแบบมันจะดีขึ้นอะไรเงี้ย แบบพอมันเมื่อยมันขึ้นขึ้นมาเหมือนเมื่อยแล้วก็แบบ เอ่อขามืออ่อนแรงหมดเลยทำอะไรไม่ได้มือก็แบบ มือก็จะทำอะไรไม่ได้แบบเปาะแปะไว้เลยต้องเราต้องนวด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 นะคะโอ้ ก็เนี่ยแหละแบบนี้แหละทั้งวันทั้งคืนเลยนะคะแบบนี้เลยถึงแบบออกไปไหนไม่ได้นะคะต้องรอแบบ ต้องเฝ้าเฝ้าดูอาการอยู่ตลอดเวลา ทุกเวลาเลย อืม หมดแล้วทุกคน นี่ เหลือแค่พริกกับใบมะกรูดนะคะเพราะว่าใส่เยอะไปหน่อยใส่เยอะไปนิดนึง โอเคนะคะทุกคนตอนนี้ก็กินเสร็จแล้วนะคะ กินหมดไปแล้ว เออคือแบบว่า น้องหลาวเงินทำตามแบบว่าตามคลิปนะคะทำอาหารหรือว่าของกินข้าวเหนียวมะม่วงก่อนหน้านั้นก็คือทำตามคลิปนะคะทำตามคลิปที่เขาสอน ไม่ได้แบบว่าคิดเองทำเอง <laughs> คือไปดูในคลิปเขาว่าเขาใส่อะไรบ้างหรือว่าไม่ใส่อะไรบ้างนะคะก็จะตามทุกอย่างเขาเลยตามเขาเลยแต่ว่าอันนี้ผัดเผ็ดก็คือไปดูในคลิปมาเหมือนกันนะคะ ไปดูในคลิปมาเหมือนกันแต่ว่าเขาไม่ใส่เอ่อ อะไรอะอ๋อเขาไม่ใส่ไม่ใช่เขาใส่นมนมนมจืด นม ที่เขาไว้ใส่อันต้มยำอะ ใส่กับต้มยำอ่ะอืมต้มยำกุ้งอะไรเงี้ยเขาจะใส่นมด้วยใช่ไหมแต่ว่าอันนี้เขาก็ใส่นมด้วยแต่ว่าน้องหลาวเงิน ไม่ใส่ค่ะอืมเพราะไม่มีนม <laughs> ไม่มีนมนะคะก็เลยไม่ใส่ก็เลยแบบได้แค่ประมาณนี้นะแต่ก็ถือว่าอร่อยอร่อยอยู่แต่ถ้าแบบใส่นมไปอีกนิดนึงก็จะแบบ เพิ่มรสชาติอีกอย่างหนึ่งอีกแบบหนึ่งนะคะอร่อยค่ะตอนนี้ก็กินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อิ่มมากเลย อิ่มมากเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนหนังท้องตึง หนังตาหย่อนเนี่ย <laughs> ก็คือหนังท้าเออหนังท้องตึงก็คือแบบเหมือนแบบเหมือนท้องแบบ กินข้าวแล้วอิ่มแล้วอะไรเงี้ยอืมก็คือแบบ มันมันมันเต็มแล้วมันอิ่มละอืมแล้วก็จะแบบหนังหนังตาก็จะหย่อนหย่อนก็คือแบบ เริ่มแบบง่วงนะเริ่มง่วงอะไรเงี้ย โอเค เมื่อกี้พี่พองทิพย์โทรมานะคะพี่พองทิพย์โทรมา โทรมาว่าเอออะไรอะ อยากอาจจะออกไป นั่งเล่นข้างนอกเนี่ยนั่งเล่นชิวๆร้านอาหารร้านของกินอืมร้านของกินอ่ะเออแล้วน้องเอิญบอก อืมเดี๋ยวดูก่อนถ้ามีคน คือไม่ได้ไม่ได้ออกมาไม่ได้ออกบ้านหลายวันแล้วรู้สึกอยากออกไปอยากออกบ้านบ้างนะ อืมนั่นแหละ เดี๋ยวดูก่อนถ้ามีคนเฝ้าคุณย่าก็จะออกไปแป๊บหนึ่งนะคะ ไม่ได้ไปนานค่ะไปแป๊บเดียว ไปแป๊บเดียวไปเจอหน้าเพื่อนๆแล้วก็ กินอะไรต่างๆนิดนึงก็กลับละ ถ้ามีถ้าคุณคุณพ่อคุณแม่ไม่ไปไหนนะคะวันนี้ถ้าคุณพ่อคุณแม่ไม่ไปไหนก็จะมีคุณพ่อคุณแม่อยู่บ้านแล้วก็ เฝ้าคุณเฝ้าคุณย่านะคะ ตอนนี้ก็ให้น้องเฝ้าไปก่อนถ้าแบบน้องเหล่าเงินจะออกไปก็จะเปลี่ยนให้คุณพ่อคุณแม่มาเฝ้านะคะ <coughs> คือไม่ได้ออกไปไหนนานละก็เลย เอ๊ะ วันนี้คุณพ่อคุณแม่ก็อยู่บ้านตั้งแต่เช้าละก็เลย น่าจะออกไปได้ ตอนนี้ กินข้าวเสร็จจะกิน ลูกไหนนะคะนี่ลูกไหนในสวน สวนหลังบ้านสวนหลังบ้านน้องเหล่าเงินเองในสวนนะคะ ลูกใหญ่มาก อร่อยนะคะเคยไปเห็นในคลิปอะเขาแบบ เหมือน ลูกไหนนี่แหละแต่มันเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งมันถ้ามันสุกมันจะแดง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 แล้วข้างในมันก็จะแบบ แดงข้างนอกแต่ข้างในเหลืองๆอืมเขาบอกว่าชื่อเชอรี่น้อยเหรอเชอรี่น้อยนะเชอรี่น้อย อันนี้ก็เชอรี่น้อยนะทุกคน เช <laughs> อรี่น้อยอันนี้คือแบบมันยังไม่สุกไงนี่ มันยังไม่สุกนะคะ คือแบบมัน อันนี้จะเปรี้ยวเปรี้ยวเลยน้องเอ๋ยชอบกินของเปรี้ยวนะ ชอบกินของเปรี้ยวมากๆ อันนี้ยังไม่สุกแบบว่า ถือว่าทานได้แต่ว่าถ้า เพิ่งลูกเล็กลูกเล็กๆมันก็จะเล็กๆแล้วก็เขียวๆเลยอ่ะอืมแต่อันนี้มันเริ่มใสๆแล้วก็สามารถกินได้แล้วนะคะ อืม แล้วถ้ามันสุก มันสุกอีกนิดนึงมันจะแดงๆเลยแดงๆแดงๆนะคะแล้วก็ข้างในก็จะแบบเหลืองๆอืม น่าจะเชอรี่น้อย เชอรี่น้อยไม่น่าใช่ลูกไหน ลูกไหนมันก็จะมีหลายสายพันธุ์เนาะ มันจะมีอีกสายพันธุ์หนึ่งของในสวนน้องหลาวเงินที่ อืม ทุกคนเคยดูไหมเออเดี๋ยวมันสุกน้องหลาวจะมาอ่าให้ดูนะคะแล้วก็ระหว่างลูกไหนอันนี้แล้วก็ลูกไหนไออีกแบบหนึ่ง มันอันนั้นจะแดงๆฉ่ำๆเลยอะแดงข้างในก็แดงข้างนอกก็แดงนะคะ แต่นี้ข้างในจะเหลืองๆมากินค่ะ โอ้ ฟันจะหักน่าจะเอามีดน่าจะเอามีดมา อืม วันนี้มากินยั่วทุกคน <laughs> ไม่มีอะไรทำไม่มี ไม่มีคลิปจะถ่ายแล้วค่ะ อืม อร่อยมาก เปรี้ยวไปหน่อยนึง น้องมีเรื่อง เล่าให้ทุกคนฟัง คือมันมีเรื่องหนึ่งไม่ใช่หรอก ไม่ได้มีเรื่องหนึ่งเรื่องจริงเลยแหละเรื่องจริงเลยเรื่องจริงจากน้องหลาวเงินเลยนะคะ คือไม่รู้ว่าทุกคนจะเป็นไหมหรือว่าไม่เป็นนะคะแต่ว่าน้องหลาวเงินเป็นอ่ะ คือเป็นอะไรเป็นอะไรก่อน <laughs> เล่าไม่เล่าแต่ว่าเป็น <laughs> คือตอนเด็กๆอ่ะน้องหลาวเงินตอนเด็กๆใช่ไหม ตอนเด็กๆอ่ะจะแบบ พอถึงเวลานอนอะไรเงี้ยถ้าถ้านอนหลับครั้งไหนก็ตามไม่ว่าจะเวลาเวลาไหนก็ตามที่น้องหลาวเงินนอนอ่ะ ถ้าคนนอนมันจะมักจะฝันอยู่แล้วใช่ไหมคะฝันบางคนก็ไม่ฝันบางคนก็ฝัน ฝันอยู่แล้วแต่ว่ามันแล้วแต่บางวันบางวันก็ฝันบางวันก็ไม่ฝันอืม แต่น้องหลาวเงินอะเป็นคนที่ฝันแบบ ฝันแบบเดิมๆซ้ำๆอะฝันแบบ อะไรเดิมๆแบบทุกวันเลยนะคะคือตั้งแต่เด็กอะ ถ้าได้ฝันอะไรแล้วมันจะฝันฝันฝันเกือบเดือนเลยก็มีนะคะฝันฝันแบบ เกือบเดือนเลยอะแค่แบบ ไม่ใช่เกือบเดือนหรอก มัน จน ตั้งแต่เล็กจนโตมันเพิ่งจะหายไปตอนน้องหลาวเงินเอ่อสิบหกเอ่อสิบ สิบเจ็ดสิบแปดหรือว่าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดนี่แหละอืมมันจะหายไปตอนนั้น แต่มันก็ยังแบบรู้สึกว่ามันมันยังไม่ได้หายจากเราไปแบบ หายขาดเลยเนี่ยอุ้ยคุณยากโกนละ ก็ คือน้องหลาวเงินฝันฝันฝันทุกวันเลยฝันทุกวันแล้วก็แบบฝันอันเดิมๆซ้ำๆนะแบบแบบมันทำให้เรากลัวมากๆเลยในฝันน้องหลาวเงินน่ากลัวนะมันเป็นมันไม่ได้แบบฝันแค่ธรรมดาแบบนี้ฝันฝันฝันแบบธรรมดาน้องหลาวเงิน ออกไปเที่ยวเล่นอะไรอย่างงี้แค่แบบ เหยาะแยะอะไรเที่ยวกับเพื่อนแค่นี้แล้วฝันแบบนี้ทุกวันทุกวันไม่ใช่นะคะคือมันจะฝันแบบน่ากลัวนิดนึงนะคะน่ากลัวมากแบบ มันเหมือนแบบอยู่ในทุ่งแบบทุ่งหญ้าทุ่งป่าอยู่ในป่าหรือว่าทุ่งหญ้าอะไรเงี้ย ตอนนั้นมันจำไม่ได้อะมัน เหมือนแบบบางทีก็อยู่ในป่าบางทีก็อยู่ในทุ่งหญ้าบางทีก็อยู่แบบเหมือนป่าไม้แบบสูงๆแล้วก็แบบไม่ไม่ไม่เห็นอะไรเลยมีแต่น้องหลาวเงินอะไรเงี้ยอืมแล้วก็แบบฝันแบบนี้ ไม่รู้จะเล่ายังไงให้ทุกคนฟังคือมันฝันแบบนี้แล้วก็ฝันฝันฝันแล้วก็ฝันทุกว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 ันเลยคือน่ากลัวมากน่ากลัวจริงๆทุกคนน่ากลัวมากเลยอะฝันของเรานะน่ากลัวทุกวัน ทุกคืนเลยเพราะมันฝันแบบอันเดิมแบบเดิมๆซ้ำๆอะมันคือฝันอันเดิมวันแรกที่ฝันก็คือมันมันน่ากลัวอยู่แล้วไงมันน่ากลัวอยู่แล้วแล้วก็ฝันต่อไปก็กลัว มันคือน่ากลัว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 นะ คือฝันแบบนี้ทุกเดือนเลย เยอะแยะ คือแบบ มันฝันแบบ แบบนี้ตลอดเลยอะ แบบเดือนหนึ่ง ทุกเดือนอ่าทุกวันเดือนหนึ่งมีสามสิบเอ็ดวันก็จะฝันทุกวันเลย แล้วไม่รวมไม่รวมที่เรานอนกลางวันหรือว่าเออไม่นอนไม่รวมที่เรานอนกลางวันด้วยนะ ฝันแบบนี้ตลอดเลย มันมันไม่ได้มีแค่อย่างเดียวมันจะมีสองอย่างมันแบบฝันแบบมันสมมติมันมีเรื่องสองเรื่องอะไรเงี้ยเออ วันนี้ฝันเรื่องนี้มันก็จะฝันเรื่องนี้ไปยาวนิดนึงแล้วก็มาตัด ตรงกลางแล้วก็แบบฝันอีกเรื่องนึงตรงนี้อืม ฝันอีกเรื่องนึงแล้วก็จะฝันเรื่องนี้ไปยาวอีกแล้วก็จะวนกลับมาเรื่องเรื่องแรกแล้วก็ ฝันเรื่อง <laughs> ฝันเรื่องที่สองอะไรเงี้ยอืม แบบนี้ตลอด ทุกปีทุกปีตั้งแต่จนโตมาจนถึงแบบสิบหกสิบเจ็ดอะไรเงี้ยเริ่มจะหายหายไปนะคะ ไม่รู้เป็นเพราะอะไร เพราะแบบนี้แหละ เพราะน้องหลาวมันฝันแบบนี้ มันก็เลยทำให้น้องหลาวกลัวกลัวผี <laughs> เป็นคนกลัวผีมาก ก็กลัว ตอนเด็กอ๋อตอนเด็กอาจจะฝันแบบนั้น พอโตมาแบบ อืม มันเริ่มหาย จางหายไปเรื่อยๆเรื่อยๆอืม สิบหก สิบเจ็ด มันก็จะเริ่มฝันแบบ เอ่อ ทุก แบบ สถานการณ์ ทุกๆอย่างในแบบที่เราเจอแบบทุกวัน หรือว่าเรายังไม่เจอเราก็จะฝัน มันก็จะเริ่มเข้ามาให้เราฝันแบบแบบนี้ไปนะคะ ตอนนี้เริ่มจะแบบฝันทุกอย่างเลยแหละ เมื่อวานก็เพิ่งฝันไปว่า วันนี้ไปท่าขี้เหล็ก <laughs> นอนฝันว่าตัวเองไปท่าขี้เหล็กอีกแล้ว ตอนนี้ไม่ฝันซ้ำๆแล้ว ไม่ฝันซ้ำๆแล้วก็ไม่ฝันไอ้ไอ้ที่ตอนเด็กเคยฝันไว้ ไม่ฝันแล้วตอนนี้ เย้ กินเสร็จแล้วนะคะ อืม ช่วงนี้จะกินอาหารไทยบ่อยมากเลยตอนนี้ ทั้งทั้งขนมไทยหรืออาหารไทย ก่อนหน้านั้นก็คือทำกิน ทำอะไรกินบ้างก็ไม่รู้นะ <laughs> ก็แบบ เออ ดูคลิปเยอะ ดูคลิปคนอื่นเยอะมาก ดูแบบ ดูคน อ่ะ เขาทำอาหารไทยอะไรเงี้ย เออ แบบภาคทั้งอีสานแล้วก็ทั้ง ไทย เออ แบบ นั่นแหละ ดูหมด <laughs> ดูแล้วก็แบบอยากทำอยากลองกินมั่ง อยากทำกินมั่ง อืม นั่นแหละ ตอนนี้ก็คือคิด มา มาดูในตู้เย็นแล้วมันมีกุ้งก็เลย เออ ทำผัดเผ็ดกุ้งดีกว่า เออ อยากกินพอดีเลยก็ทำผัดเผ็ดกุ้งกินนะคะทุกคน อืม คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรเลยค่ะ ไม่มีสาระเลยนะคะ ไม่มีสาระไม่มีอะไรเลย <laughs> อยู่แต่บ้านค่ะ อืม ก็อย่าเพิ่งเบื่อน้องหลาวเหมือนกันนะคะ อ่า ไม่ เดี๋ยวทุกคนจะว่าน้องหลาวถ่ายคลิปอะไรเนี่ย อืม ก็ ถ่ายหายคิดถึงนะคะ คือน้องหลาวไม่ได้ออกไปไหนจริงๆค่ะ อืม ก็เลยไม่มีคลิป อ่า ลงให้ทุกคนนะคะ อืม ก็วันนี้ก็ถ่ายคลิปได้ประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวน้องหลาวเงินจะไปดูดูคุณย่าต่อแล้วค่ะ ก็ไม่ได้ไปไหนแล้วนะคะ ตอนแรกว่าจะไป เอ่อ กับ ไป ออกไปข้างนอกแต่ว่า เอ๊ะ รู้สึกว่า ตอนนี้ก็กินข้าวอิ่มแล้ว ไม่ ไม่รู้จะออกไป หรือว่าออกไปเจอเพื่อนก็ไม่รู้นะ อ่ะ ถ้าตอนนี้ยังไม่ ไม่ไปนะคะ หรือถ้าอีกนิดนึง อาจจะไปก็ได้ ถ้าไปก็ เดี๋ยวน้องเหลอจะถ่ายให้ทุกคนชม หลังคลิปนี้นะคะ โอเคค่ะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน สวัสดีค่ะ